สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่สรุปข่าวการเมืองวันนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากันแบบละเอียดเลยครับ จากหลักฐานจริง ๆ ที่ปรากฏภาพในสนามรบ ไปจนถึงสัญญาณที่อาจจะนำไปสู่การปะทะรอบใหม่
ค่ะ แล้วก็มุมมองทางการเมืองที่เกี่ยวข้องด้วย
ใช่ครับ หากชื่นชอบการวิเคราะห์ข่าวการเมืองที่เข้มข้นแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องสรุปข่าวการเมืองวันนี้เอาไว้ด้วยนะครับ
ซึ่งประเด็นแรกที่ต้องหยิบมาคุยกันก่อนเลยนะคะ เพราะเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นข้อกล่าวหาในเวทีโลกเลย ก็คือเรื่องปราสาทพระวิหาร
ใช่ครับ ที่ทางกัมพูชาเขากล่าวหาว่าไทยยิงใส่ตัวปราสาทซึ่งเป็นมรดกโลก
เป็นข้อกล่าวหาที่แรงมากค่ะ แต่เรื่องนี้มันมีจุดพลิกผันที่น่าสนใจมาก
จุดพลิกผันที่ว่านี่คืออะไรครับ
คือหลักฐานที่มาหักล้างคำกล่าวอ้างนั้นนะคะ มันไม่ได้มาจากฝั่งไทยเลย แต่มาจากฝั่งกัมพูชาเองที่เขาเรียกว่า โป๊ะแตก
อ๋อ คลิปวิดีโอตัวนั้นใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เขาตั้งใจจะถ่ายคลิปเพื่อประณามไทย โชว์ให้โลกเห็นว่าเราทำลายโบราณสถาน แต่กล้องดันแพนไปเจอของที่ไม่ควรจะอยู่ตรงนั้นเข้าพอดี
เป็นเป็นอะไรครับที่ว่า
เป็นอาวุธต่อต้านรถถังค่ะ รุ่นแกม หนึ่งศูนย์สอง แอล อาร์ เลย ซุกเอาไว้ในโครงสร้างของตัวปราสาทแบบชัดเจนมาก
ชัดขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ชัดมากค่ะ ถึงขนาดที่ซูมเข้าไปเห็นรุ่นอาวุธได้เลย มันเลยกลายเป็นหลักฐานมัดตัวเองไปเลย ว่ากำลังใช้มรดกโลกเป็นที่มั่นทางทหารอยู่
ซึ่งนี่ก็คือสิ่งที่ฝ่ายไทยพยายามอธิบายมาตลอด ว่าเรายิงตอบโต้ที่มั่นทางทหารรอบๆ ไม่ได้ตั้งใจจะยิงตัวปราสาท
ถูกต้องค่ะ และพอมีภาพนี้ออกมาเนี่ย มันเปลี่ยนรูปคดีในทางกฎหมายระหว่างประเทศไปเลย โดยเฉพาะเมื่อเราพูดถึงอนุสัญญากรุงเฮกปี หนึ่งเก้าห้าสี่
ครับ อนุสัญญานี้มันว่าด้วยเรื่องอะไรนะครับ
คืออนุสัญญานี้มีไว้เพื่อคุ้มครองโบราณสถานตอนที่มีความขัดแย้งทางอาวุธก็จริง แต่แต่ก็มีข้อยกเว้นที่สำคัญระบุไว้ชัดเจนมาก
ว่าถ้าหาก
ว่าถ้าหากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนำโบราณสถานไปใช้ในวัตถุประสงค์ทางทหาร ความคุ้มครองนั้นจะถูกระงับไปชั่วคราวค่ะ
โอ้หมายความว่า ถ้าคุณใช้ปราสาทเป็นโล่ หรือใช้เป็นฐานยิง อีกฝ่ายก็มีสิทธิ์ที่จะยิงตอบโต้เพื่อป้องกันตัวเองได้
หลักการมันเป็นอย่างนั้นเลยค่ะ คือเมื่อมีการยิงออกมาจากจุดไหน จุดนั้นก็กลายเป็นเป้าหมายทางทหารโดยชอบธรรมไปแล้ว ฝ่ายที่ถูกยิงก็ต้องยิงสกัดกั้นเพื่อหยุดภัยคุกคาม
จะปล่อยให้โดนยิงฝ่ายเดียวไม่ได้
ใช่ค่ะ การค้นพบอาวุธในคลิปนี้มันเลยไม่ใช่แค่โป๊ะแตกธรรมดา แต่มันคือการให้ความชอบธรรมกับการปฏิบัติการทางทหารของไทยในบริเวณนั้นไปโดยปริยายเลย
แล้วการปะทะมันก็ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ตรงปราสาทพระวิหารอย่างเดียวใช่ไหมครับ ผมเข้าใจว่าสมรภูมิมันกว้างแล้วก็ดุเดือดกว่านั้นมาก
กว้างกว่ามากค่ะ จริง ๆ แล้วถ้าดูจากภาพความเสียหายเนี่ย ปราสาทตาควายเสียหายหนักกว่าอีกนะคะ
ครับ
แล้วที่สำคัญก็คือปฏิบัติการทางอากาศของไทย เครื่องบิน เอฟ สิบหก ของเราไม่ได้ไปทิ้งระเบิดใส่ตัวปราสาท แต่เป้าหมายคือการตัดเส้นทางส่งกำลังบำรุง
ตัดโลจิสติก
ใช่ค่ะ ซึ่งก็มีคลิปจากฝั่งกัมพูชาเองอีกนั่นแหละ ที่ถ่ายให้เห็นถนนหลวงที่มุ่งไปปราสาทตาควาย ถูกระเบิดจนเป็นหลุมลึกเลย รถยนต์ผ่านไม่ได้แล้ว เหลือแค่ทางเล็กๆ ให้มอเตอร์ไซค์ผ่าน
ซึ่งมันก็สะท้อนยุทธศาสตร์ที่ชัดเจน แต่ในสงครามแน่นอนว่าต้องมีผลกระทบกับประชาชนฝั่งไทยด้วย
หนักหน่วงเลยค่ะ โดยเฉพาะเรื่องวัตถุระเบิดที่ยังไม่ระเบิด หรือที่เรียกว่า ยู เอ็กซ์ โอ จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่กัมพูชายิงข้ามมาเยอะมาก มันไม่ได้ระเบิดทุกลูก
แล้วมันก็ไปตกค้างอยู่ตามพื้นที่การเกษตร
ใช่ค่ะ ฝังอยู่ในสวนยางพารา ในไร่มันสำปะหลังของชาวบ้านที่สุรินทร์
แค่คิดภาพว่าต้องออกไปทำสวนโดยไม่รู้ว่าจะมีระเบิดอยู่ตรงไหน ก็น่ากลัวแล้วนะครับ
มีแหล่งข่าวเล่าเรื่องของคุณกนกวรรณสุขประสิทธิ์ ชาวสวนยางพาราที่บอกว่าตั้งแต่เกิดเรื่องก็ออกไปกรีดยางไม่ได้เลย ขาดรายได้ไปเป็นหมื่น
โอ้โห
แต่ที่หนักกว่านั้นคือ ผลกระทบทางจิตใจค่ะ เธอบอกว่าตอนนี้กลายเป็นคนหวาดระแวง แค่ได้ยินเสียงฟ้าร้องหรือเสียงดัง ๆ ก็เกิดอาการแพนิคแล้ว บาดแผลทางใจแบบนี้มันอยู่ยาวนานกว่าการปะทะอีกนะคะ
ครับ แต่ท่ามกลางความตึงเครียดผมก็เห็นอีกมุมหนึ่งเหมือนกันนะ มีคลิปหลังหยุดยิงที่ปราสาทตาเมืองธม
อ๋อค่ะ
ที่ทหารไทยบนที่สูงตะโกนทักทายโบกมือ แล้วก็ทำสัญลักษณ์รูปหัวใจให้ทหารกัมพูชาข้างล่าง บรรยากาศดูผ่อนคลายมาก
เป็นภาพที่ดีนะคะ มันแสดงให้เห็นว่าในระดับทหารที่เผชิญหน้ากันจริง ๆ เขาไม่ได้เกลียดกันเป็นการส่วนตัว แต่ก็น่าสังเกตว่าในความผ่อนคลายนั้นก็ยังมีความไม่น่าไว้วางใจซ่อนอยู่
ยังไงครับ
คือในคลิปเดียวกันนั้น ถ้าสังเกตดีๆ จะเห็นทหารกัมพูชาสามนายที่อยู่ด้านล่าง ไม่ได้ใส่เครื่องแบบ แต่ใส่ชุดพลเรือน ก็มีการวิเคราะห์กันว่า อาจจะเป็นการอำพรางตัวเพื่อสอดแนมความเคลื่อนไหวของฝ่ายไทย
โห นี่คือความซับซ้อนจริง ๆ นะครับ แม้จะยิ้มให้กันแต่ก็ยังต้องจับตากันตลอด ทีนี้มีอีกประเด็นที่น่าทึ่งมาก คือเรื่องที่ว่าทำไมฐานที่มั่นบางแห่งของกัมพูชาถึงแข็งแรงมาก โจมตียังไงก็ไม่เข้า
ใช่ค่ะ จนกระทั่งทหารไทยเข้าไปยึดพื้นที่ถึงได้เจอคำตอบ
แล้วคำตอบคืออะไรครับ
ทหารไทยไปค้นพบบังเกอร์ยักษ์บนเนินเขาที่ยึดมาได้ค่ะ มีคลิปที่ทหารไทยถ่ายไว้เองเลย เดินเข้าไปสำรวจแล้วก็อุทานออกมาว่ามิน่าทำไมยิงไม่เข้า
มันแข็งแรงขนาดนั้นเลยนะ
มันเป็นโครงสร้างปูนซีเมนต์เสริมเหล็กที่หนาเป็นเม็ดๆเลยค่ะ แข็งแรงมาก
แสดงว่านี่ไม่ใช่การเตรียมการแบบฉุกละหุก แต่มีการวางแผนมาอย่างดี แล้วก็ใช้เวลาสร้างนานมาก
นานนับ สิบ ปีเลยค่ะ ข้อมูลจากเพจ Thai Armed Force ระบุว่า กัมพูชาเริ่มสร้างเครือข่ายอุโมงค์และบังเกอร์พวกนี้มาตั้งแต่หลังคำตัดสินของศาลโลกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เลย
เป็นการเตรียมการระยะยาวเลยเหรอ
ใช่ค่ะ เพื่อชดเชยความเสียเปรียบด้านอาวุธ ด้วยการใช้ความได้เปรียบทางภูมิประเทศกับสิ่งปลูกสร้างที่แข็งแกร่งแทน
ซึ่งที่ผ่านมามันก็ได้ผล แต่ตรงนี้แหละครับ คือจุดที่ผมว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของความขัดแย้งครั้งนี้
มันคือการพลิกสถานการณ์แบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะ เพราะเมื่อทหารไทยสามารถยึดพื้นที่เหล่านั้นมาได้
บังเกอร์พวกนั้น
ใช่ค่ะ บังเกอร์และอุโมงค์ที่เคยเป็นจุดแข็งของกัมพูชา ก็กลับกลายมาเป็นความได้เปรียบของฝ่ายไทยทันที ตอนนี้ถ้าเขาจะตีกลับเพื่อยึดคืน ก็ต้องเจอกับแนวป้องกันสุดแกร่งที่ตัวเองสร้างมากับมือ
เหมือนกับว่าดาบที่ดีที่สุดของเขาตอนนี้มาอยู่ในมือเราแล้ว เมื่อสถานการณ์มันพลิกมาแบบนี้ สัญญาณจากฝั่งกัมพูชาเป็นยังไงบ้างครับ มีความเคลื่อนไหวที่อาจจะนำไปสู่การปะทะรอบสามไหม
สัญญาณชัดเจนและน่ากังวลมากค่ะ ทั้งข้อมูลจากคุณวาสนานานุ่วม แล้วก็รายงานของกองทัพภาคที่สองก็ตรงกันหมด ว่าฝ่ายตรงกันข้ามมีการเสริมกำลังทหารเข้ามาในพื้นที่
มีการเสริมกำลัง
ค่ะ แล้วก็มีการปรับปรุงเส้นทางลำเลียงยุทโธปกรณ์ และที่น่าจับตาที่สุดคือการใช้โดรนบินตรวจการอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในพื้นที่ยุทธศาสตร์อย่างเนิน เจ็ดสี่ห้า ช่องซำแต่แล้วก็ภูมะเขือ
การใช้โดรนเข้ามานี่มันเปลี่ยนวิธีการรบไปเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ และที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือการเคลื่อนไหวในด้านข่าวสาร มีการรณรงค์จากสื่อแล้วก็หน่วยงานรัฐของกัมพูชาอีกครั้งว่า ห้ามทหารถ่ายภาพหรือคลิปเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ลงโซเชียลมีเดียเด็ดขาด
อ๋อ การควบคุมข้อมูลข่าวสารที่เข้มข้นขึ้น
ใช่ค่ะ ซึ่งรูปแบบนี้มักจะเป็นสัญญาณว่ากำลังจะมีการปฏิบัติการทางทหารครั้งสำคัญเกิดขึ้น
แล้วมีการวิเคราะห์แนวโน้มของการปะทะรอบใหม่ไว้อย่างไรบ้างครับ ทั้งในแง่ของจุดเสี่ยงแล้วก็ช่วงเวลา
บทวิเคราะห์ของคุณอนันโยกองสกุลจากเพจ Thai Arms Force ชี้เป้าไว้ สอง จุดที่ต้องจับตาเป็นพิเศษค่ะ
ครับ มีที่ไหนบ้างครับ
หนึ่ง คือเนิน เจ็ดสี่ห้า ที่ช่องบก ซึ่งเป็นจุดที่กัมพูชายังมีฐานที่มั่นอยู่ และ สอง คือโซนรอบๆปราสาทพระวิหารที่เขายังได้เปรียบเรื่องความสูงของภูมิประเทศ
แล้วเรื่องกรอบเวลาล่ะครับ พอจะคาดการณ์ได้ไหม
การวิเคราะห์คาดว่ากัมพูชาน่าจะต้องการเวลาสัก สี่ถึงห้า เดือนเพื่อฟื้นฟูหน่วยที่เสียหาย จัดหากระสุนเพิ่มเติม แล้วที่สำคัญคือต้องวางแผนรบกันใหม่หมดเลย เพราะจุดแข็งที่เคยใช้ตั้งรับก็ถูกเรายึดไปแล้ว
แต่ก็มีความเป็นไปได้ที่อาจจะเร็วกว่านั้น
มีค่ะ หากเป้าหมายสูงสุดของเขาไม่ใช่การยึดพื้นที่คืน แต่เป็นการสร้างความวุ่นวายขึ้นมาอีกครั้ง เพื่อดึงให้นานาชาติเข้ามาแทรกแซง ก่อเหตุได้ก็อาจจะลงมือเลย
ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริงฝ่ายไทยต้องเตรียมรับมือยังไงครับ โดยเฉพาะกับปัญหาจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่เป็นภัยคุกคามหลัก
สิ่งที่ต้องทำเร่งด่วนมี สอง อย่างค่ะ หนึ่ง คือการจัดหากระสุนปืนใหญ่เพิ่มเติม เพราะรอบที่แล้วเราใช้ไปเยอะมาก และ สอง ซึ่งสำคัญมาก คือต้องมีอาวุธที่มีความแม่นยำสูง เพื่อจัดการกับฐานยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบ ไอ
ทำไมต้องเป็นอาวุธแม่นยำสูงครับ
เพราะว่ากัมพูชามักจะใช้แท็กติกโล่มนุษย์ค่ะ คือเอาฐานยิงไปตั้งแอบแอบไว้ในเขตชุมชนหรือหมู่บ้าน ทำให้เราใช้ปืนใหญ่ยิงตอบโต้ได้ยาก เพราะอาจจะกระทบพลเรือน
ทางออกก็คือต้องใช้อาวุธที่โจมตีเป้าหมายได้แม่นยำ โดยสร้างความเสียหายข้างเคียงให้น้อยที่สุด
ถูกต้องค่ะ อาวุธอย่างโดรนติดอาวุธหรือจรวดนำวิถีขนาดเล็ก จึงกลายเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งในสถานการณ์แบบนี้
ครับ ชัดเจนครับ จากภาพการรบในสนามเรามาขยับไปดูมิติทางการเมืองกันบ้าง ซึ่งก็ซับซ้อนไม่แพ้กัน ผมเห็นข่าวนายกอนุทินชาญวีรกูล ลงพื้นที่ไปให้กำลังใจทหารด้วย
ค่ะ ก็เป็นภารกิจในฐานะผู้นำรัฐบาล แล้วก็รัฐมนตรีกลาโหมที่ต้องลงไปดูแลขวัญกำลังใจ มีภาพที่ท่านมอบเหรียญคุรุฑของเจ้าคุณธงชัย แล้วก็สอนทหารท่องคาถานกยุงทองของหลวงปู่มั่น
ครับ แต่ถ้ามองในภาพใหญ่กว่านั้น เกมการเมืองระหว่างประเทศมันซับซ้อนกว่าเรื่องขวัญกำลังใจมาก โดยเฉพาะเมื่อมีชื่อของสมรังสีผู้นำฝ่ายค้านกัมพูชาเข้ามาเกี่ยวข้องครับ
ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ อาจารย์ดุลยภาคปรีชารัตน์ได้วิเคราะห์ไว้น่าสนใจว่า อย่าเพิ่งคิดว่าถ้าตระกูลฮูนหมดอำนาจแล้วปัญหาชายแดนจะจบ
อ้าว ไม่จบเหรอครับ
อาจารย์มองว่าต่อให้สมรังสีขึ้นมามีอำนาจแทน ปัญหาเรื่องเขตแดนก็จะไม่หายไปไหน แต่อาจจะเปลี่ยนรูปแบบการต่อสู้
เปลี่ยนจากการใช้กำลังทหารมาเป็นอะไรครับ
มาเป็นการต่อสู้ด้วยกฎหมายระหว่างประเทศ การใช้เวทีโลก แล้วก็การล็อบบี้ ซึ่งเป็นแนวทางที่สมรังสีและฝ่ายของเขาถนัดกว่ามาก ซึ่งการสู้ในเกมกฎหมายอาจจะทำให้ไทยรับมือได้ยากกว่าด้วยซ้ำ นอกจากนี้พลโทพระราดอนพัฒนาถบุตร ยังชี้ให้มองลึกลงไปอีกว่า ใครคือมหาอำนาจที่อยู่เบื้องหลังสมรังสี
ครับ
ท่านวิเคราะห์ว่าการที่สมรังสีออกมาเคลื่อนไหวช่วงนี้ อาจเป็นการที่สหรัฐพยายามใช้ประเด็นความขัดแย้งนี้ เข้ามาถ่วงดุลอำนาจกับจีนในภูมิภาค หลังจากที่การเจรจาหยุดยิงครั้งล่าสุด มีจีนเป็นคนกลางคนสำคัญ
กลายเป็นว่าความขัดแย้งเล็ก ๆ ที่ชายแดนบ้านเรากลายเป็นส่วนหนึ่งของเกมการแข่งขันระหว่างมหาอำนาจไปแล้ว ทีนี้มองย้อนกลับเข้ามาในบ้านเราเองบ้างครับ เสียงสะท้อนจากในกองทัพต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นยังไงบ้าง
มีเสียงสะท้อนที่น่าสนใจและตรงไปตรงมามากจากพลโทธีรนันท์นันทวัง เจ้ากรมข่าวทหารบก ที่ออกมาโพสต์ เฟซบุ๊ก ส่วนตัว ตอบโต้สิ่งที่ท่านเรียกว่าเป็นวาทกรรมด้อยค่าทหาร
เป็นเหมือนการระบายความรู้สึกของคนในเครื่องแบบ
คล้ายๆอย่างนั้นเลยค่ะ ท่านพูดถึง สาม ประเด็นหลักๆ ที่ทหารรู้สึกว่าบั่นทอนจิตใจ หนึ่ง คือคำถามที่ว่ามีทหารไว้ทำไม
อือฮึ
สอง คือคำพูดที่ว่าทหารไทยรบยังไงก็แพ้ และ สาม คือการใช้คำว่าทหารชั้นผู้น้อย ซึ่งท่านมองว่าเป็นคำที่สร้างความรู้สึกแบ่งแยก
แล้วท่านตอบโต้คำพูดเหล่านี้ว่ายังไงครับ
ท่านไม่ได้ตอบโต้ยืดยาวเลยค่ะ แต่ชี้ไปที่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงในสนามรบ ท่านบอกว่าสถานการณ์การปะทะทั้งสองครั้งที่ผ่านมา คือคำตอบที่ดีที่สุดของคำถามเหล่านั้นแล้ว
ใช้ผลงานเป็นเครื่องพิสูจน์
ใช่ค่ะ มันเป็นภาพที่ฟ้องด้วยตัวเองว่าทำไมประเทศต้องมีทหาร ขีดความสามารถในการรบของเราเป็นอย่างไร และในสนามรบไม่มีการแบ่งชั้น กระสุนมันไม่ได้เลือกว่าจะยิงใส่ใคร ทุกคนเสี่ยงชีวิตเท่ากันหมด
เป็นการใช้ผลงานในสนามรบเป็นคำตอบ ซึ่งก็น่าจะทรงพลังที่สุดแล้วนะครับ จากทั้งหมดที่เราเจาะลึกกันมา จะเห็นภาพชัดเจนว่า สถานการณ์ชายแดนตอนนี้ แม้จะเงียบเสียงปืน แต่ทั้งหน้าข้างใต้นั้นยังคงคุกรุ่นและซับซ้อนมาก
ใช่ค่ะ เป็นสถานการณ์ที่วางใจไม่ได้เลยแม้แต่วินาทีเดียว บทเรียนและหลักฐานที่ได้มาจากการปะทะครั้งล่าสุด มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการเตรียมความพร้อมในอนาคต
ครับ
และนั่นก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าขบคิดทิ้งท้ายไว้ ในเมื่อบังเกอร์และอุโมงค์ที่เคยเป็นจุดแข็งที่สุดของกัมพูชา ได้ตกมาอยู่ในการครอบครองของไทยทำให้ความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ในหลายพื้นที่พลิกกลับข้างโดยสิ้นเชิง คำถามก็คือ หากการปะทะรอบใหม่เกิดขึ้นจริง ยุทธศาสตร์ของแต่ละฝ่ายจะเปลี่ยนไปอย่างไร และความได้เปรียบที่กลับด้านนี้ จะกลายเป็นตัวกำหนดผลลัพธ์ของสมรภูมิครั้งต่อไปได้หรือไม่